สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับ พูดไปเรื่อยใน EP ที่2นะครับวันนี้ผมก็จะมาบ่นนะครับเรื่องของ Battle Pass ในเกมเว้ยนะครับ <sighs> เรา คือจริงๆอ่ะช่องนี้ผมอาจจะอยากจะให้ห่างจากเกมหน่อยเพราะมันจะไปซ้ำกับอีกช่องนึงที่ผมทำอยู่นะครับแต่ว่ามันอดพูดเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะ ก็คือ Battle Pass นั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกนะใน episode ที่0ว่าสิ่งที่ผมทำเป็นอย่างหลักๆในงานอดิเรกก็คือ การเล่นเกมนะครับ นี่คือ Battle Pass นะครับ Battle Pass นะครับ หรือมันอาจจะเปลี่ยนไป เป็นชื่อเรียกอย่างอื่นนะว่าแบบ Game Pass นู่นนี่นั่น Pass อะไรนะ Game Pass ใช่ไหมGame Pass Game Pass นี่มันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าของ Xbox เนาะ มันก็ต้องเป็น ว่า ก็เป็น Pass แล้วกันนะครับ Pass เกม แม่ง <laughs> เป็นของ Xbox แล้ว เป็น Battle Pass แล้วกันนะครับนี่คือตอนนี้มีทุกเกมเลยนะครับแม่งมีทุกเกมเลยนะฮะไอ้ที่เติม Battle Pass เนี่ยเติม Season Pass เขาเรียก Season Pass ใช่ป่ะ นะครับ S E C เดี๋ยวผม กากอังกฤษมากนะครับ เขียนผิดไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นถูกให้เองอ่ะนี่ไง S E A C แบบC แบบทะเลแล้วก็ซอนแบบลูกชายนะครับ นี่คือ Season Pass นะครับ เดี๋ยวนี้มีทุกเกมเลยเว้ยนะครับเกมฟุตบอลก็มีนะครับ <laughs> เรื่องที่ผมจะมาบ่นวันนี้นะครับก็คือเรื่องนี้แหละนะครับ Season Pass นะฮะ ถ้าเข้าไปใน นี่นะครับ Steam ผมเนี่ยก็จะมีเกม eFootball PES นะครับ2020 อยู่นะครับนี่ก็คือจำนวนชั่วโมงที่ผมเล่นเว้ยนะครับอันนี้เป็นเกมซื้อขาดนะครับตอนนั้นมีมันยังไม่ได้เป็นเกม live service ขนาดนั้นนะครับแต่จนกระทั่งเมื่อปี 2022 เกมซีรีส์รายปีของ PES นะครับเปลี่ยนเป็น นี่ฮะ อันนี้มันอัพมาทุกปีจนถึงปี 2024 แล้วนะครับนี่ก็คือ PES นะครับที่มี Season Pass นะครับ เดี๋ยวผมเข้าพาเข้าไปดู Season Pass นะครับของ PES นะครับ นี่คือ season รูปแบบ season pass ของ PES นะครับ ผมจะขยายมันยังไงนะ เปิดรูปภาพในแท็บใหม่นะนี่คือ match pass Season Pass ของ PES นะครับ ก็คือมันจะมี3ระดับนะครับ regular ก็คือทุกคนได้นะครับ อันนี้ทุกคนเล่นเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วนะครับ ผมจำไม่ได้นะว่ามันยังไง แต่รู้สึก1แมตช์1เวลมั้งนะครับจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ value นะฮะ ราคากลางๆนะครับ ก็ 250 บาทหรือเปล่าวะผมจำเรื่องราคาไม่ได้จริงๆ อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ 175มั้ง <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ได้นักเตะเลยนะครับ คือซื้อปุ๊บได้เลยนะ เราก็ไต่เวลไปได้ EXP ได้นู่นนี่นั่น เพิ่มการ์ดไป นะครับ แล้วก็มีอีกแพ็คหนึ่งพรีเมียมก็จะแพงกว่า value นะครับ อันนี้คือ Match Pass ของ PES นะครับ ซึ่ง มันคือไอเทมที่ทำให้คุณแบบสามารถที่จะตีพวกสุลต่านได้นะ <laughs> นะครับ คือมันจะมีพวกปลาวาฬ เกมมันจะมีศัพท์เรียกพวกปลาวาฬก็คือพวกที่เติมเยอะๆนะครับ เติมจนแบบมีแต่ตัวดีๆ จนเราแบบสู้ไม่ได้อย่างนั้นนะครับ การที่แบบเกมมาชดเชยความต่างของผู้เล่นสายฟรีนะครับ ก็คือไอ้ Battle Pass เนี่ยแหละนะครับ ถามว่าทำไมนะฮะ คือมันเป็น รูปแบบหนึ่งเว้ยที่ทำให้เราสามารถสู้ได้สู้กับพวกเติมได้ นะฮะ เพียงแค่คุณต้องเข้ามาเล่นเกมบ่อยๆเว้ยนะครับ นะ นี่ก็จะได้ไอเทมนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งคุ้ม Season Pass เนี่ย ถ้าจะเติมเกมเหี้ยอะไรแล้วแต่เติม Season Pass คุ้มมากนะครับ Season Pass นี่คือสุดที่สุดแห่งความคุ้มแล้ว แต่ว่า มันต้องเป็นเกมที่แบบคุณเล่นอะนึกออกไหมนะครับ ถ้าคุณเล่นไม่จบแบบมันเลย season ไปแล้ว คุณก็ยังไม่ได้ของเลย นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ Season Pass นะ <laughs> Special Force เดี๋ยวนี้มี Season Pass แล้วเหรอ SF ไอ้ตายเถอะนะครับ คือความแตกต่างระหว่างคน เติมกับไม่เติมมันมีเยอะเกินนะครับ เพราะงั้นอ่ะผมเลยจะชอบเกมพวกที่มันใช้ฝีมือเล่นอ่ะ นะครับ อย่าง Season Pass เนี่ย อย่างของผมเล่นตอนนี้ก็คือเป็น Valorant นะครับ เนี่ย Season Pass Valorant นะครับ คุณจะ ไม่ได้ปืนที่คุณจะยิงแรงขึ้นเว้ย นะครับ เนี่ยคุณจะได้แบบเนี่ยอย่างเงี้ย Operator อันนี้ผมก็มีนะ เนี่ยไอ้สอง skin เนี่ย อันนี้ผมก็มี อันนี้เป็นSeason Pass ที่ผมเติมไป คือ เกมพวกเนี้ย คุณกด rank เข้าไป คุณเล่นกับเขาอ่ะ คุณมีทรัพยากรเดียวกันกับเขา ตอนเริ่มเกมทุกคนเริ่มเกมมีตังค์800หมดนะฮะขึ้นอยู่ว่าคุณจะซื้ออะไร แล้วคุณจะเอาชนะตานั้นได้ไหมนะครับเรื่องของ economy นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เกมเนี้ยมันไม่เหมือนกับเกมอื่น Valorant นะอย่าง RV ด้วยก็ได้อ่ะ มันRV เนี่ยเป็นเกม2เกมที่เป็นเกมออนไลน์ที่ผมเล่นหลักๆเลยนะครับ RV ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณแค่ลงมาคุณแค่เล่นอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้คุณก็มีสิทธิ์เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อาจจะเกมนี้มันอาจจะมี detail เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ รูปของ skill อ่ะมันจะมี effect skill ที่เราอาจจะแบบเห็นแล้วมันอาจจะดูแปลกตาไปมันอาจจะทำให้เราแบบรับมือยากขึ้นอีกนิดนึงแต่โดยรวมแล้วก็คือมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือแบบเกมที่แบบ อะไรอ่ะใช้ฝีมือเล่นอ่ะคือเติมก็เติมแค่ skin นะ เนี่ยคือรูปแบบเกมที่ผมชอบนะครับ และถามว่าทำไมผมถึงชอบแบบนี้นะครับก็เพราะว่าเกมอย่างเกมฟุตบอลตอนนี้ที่ผมชอบเล่นเนี่ยคุณดูผมเล่น PES เนี่ย PES 2020อ่ะ เล่นไป 1,700 ชั่วโมงถามว่าทำไมมันไม่มีภาคใหม่เว้ย <laughs> PES มันไม่มีภาคใหม่เรื่องไม่คือผมไม่พูดเรื่องฟีฟ่านึกออกไหมเรื่องฟีฟ่าซึ่งตอนนี้มันเป็นอะไรไปแล้ว EA Sport หรือ EA ฟุตบอลอะไรนั่นน่ะผมไม่ได้สนใจเว้ยเพราะว่าการเข้าบอลมันกดต่างกันนะครับผมกดปุ่ม X ในจอยอ่ะกดทีเดียวมันก็แบบไปกระแทกคู่ต่อสู้แหละแต่ในฟีฟ่าเนี่ยมันแค่ประคองไว้เฉยๆแล้วต้องกดอีกปุ่มหนึ่งเพื่อแย่งบอลนะครับผมไม่ชอบแบบนั้นไม่ถนัดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลยติดเกมนี้แต่ภาคล่าสุดของ PES อ่ะก่อนที่จะกลายเป็นเกม Live Service เนี่ยก็คือนี่ภาค 2021 นะครับ นี่ ซึ่งถามว่าทำไมผมไม่เล่นภาคนี้ คือ ผมจำไม่ได้แล้วมันแตกต่างยังไงแต่จำได้ว่ามันไม่แตกต่างอะไรเลย Developer เขาบอกมาอย่างนี้เพราะงั้นอะเกมภาคนี้ผมไม่ได้ซื้อเว้ยภาค 2021 เว้ยผมไม่ได้ซื้อนะเขาแจกฟรี <laughs> นะครับสำหรับคนที่มี 2020 อยู่แล้ว นะครับด้วยความที่มันไม่แตกต่างผมก็แบบเล่นปี 20 มาตลอดเลยผมไม่แน่ใจมันแตกต่างหรือเปล่านะ ผมก็แบบรู้สึกขัดใจเพราะว่าเล่น PES ปี 2020 เนี่ยคือมันเปลี่ยนตัวได้แค่3ตัวแต่ตอนนี้กติกาแบบมันเปลี่ยนได้5ตัวแล้วมั้งนะครับ ซึ่งก็แบบ นั่นแหละ VR อะไรอีกนะครับกติกามันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วอะฟุตบอลนะครับ ก็ เนี่ยแหละคือความชอบสำหรับเกมเก่าๆอย่างตอนนี้ก็มีคือผมอะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเก็บเวลมากเลยนะครับเกม RPG MMO RPG นะครับอย่างเช่นถ้าผม search ตอนนี้เลยมันก็จะเป็น C9 หรือเปล่าวะ C9 นะครับ เนี่ย C9 นะฮะ <laughs> C9 อะไรอีกล่ะDragon Nest นะครับ Dragon Nest Nest เขียนยังไงวะนี่นะครับแล้วก็นี่ Dragon Nest นะครับ เนี่ย Dragon Nest PC ดิครับPC สิ เนี่ย Dragon Nest <laughs> ใครเกิดทันบ้างวะเนี่ย คือมันเป็นเกมเก็บเวลที่แบบ ผมชอบนะครับคือผมไม่เคยเติมเกมนี้เลยเว้ย <laughs> Dragon Nest อะเล่นจนแบบตอนนั้นมันตันเวล50มั้ง แล้วผมอยู่เวล40เนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเล่นอะไรยังไงนะเพราะมันไปทับกับอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นตอนนั้นพอดี ตอนนั้นเล่นอะไร Kane Land นะครับเล่น Kane Land Kane Land ผมคนคงไม่ค่อยรู้จักกันมั้งนะมันเป็นเกมบนเว็บอะนะครับ เกม Kane Land นะฮะเนี่ยมันเป็นเกมบนเว็บนะฮะ ภาพน่ารักน่ารักสายธนูนะครับตีปึ๊กปึ๊กนี่นะฮะ Kane Land MMORPG สุดแฟนตาซีโอ้เกมนี้เติมเยอะนะ <laughs> เติม แต่เยอะในตอนนั้นก็เด็กๆอะเนาะป.4 ป.5 มั้งนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้อยู่นะครับงั้นก็เลยไปแบบ เอ้ยประถมหรือเปล่าวะมัธยมดิม.ต้นม.ต้นเนี่ยผมเล่นเกมนี้นะครับ แล้วมันก็แบบไปทับกับช่วง Dragon Nest พอดี คือกลิ่นอายของเกมพวกนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณอยากจะตามพวกเติมได้ให้ได้จริงๆอ่ะคุณก็เล่นเว้ย ความคือเกมพวกนี้ความต่างระหว่างคนเติมกับไม่เติมจะมีเยอะ ซึ่ง มันจะเป็นการที่ กิลคนเติมมันจะสร้างกิลขึ้นมาแล้วคนเติมคนที่แบบเติมเยอะๆเขาเรียกว่าพวกปลาวาฬอ่ะพวกปลาวาฬเขาจะไปตีกับปลาวาฬด้วยกันเองเว้ย เพราะฉะนั้นอ่ะคือผมก็จะเป็นคนที่มีความสุขกับการค้าของไปให้ไอ้พวกนี้ไปให้พวกโลมาซื้อของกูนะครับแล้วก็แบบเอาไปดินี่ขาย300ทูนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาบัตรทูไปเติมเรซิตี้ต่อ <laughs> มันจะเป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมชอบมากเลยเกมสมัยก่อนที่แบบว่า งั้นมันเป็นโลกที่แบบว่า community อ่ะ community ที่แบบ เกมมันมีมนต์เสน่ห์ มันไม่ได้เหมือนทุกวันเนี้ยที่มันกลายเป็นแบบ เกมมันกลายเป็นแบบทุนนิยมไปหมดแล้วอ่ะ อะไรก็แบบ เงินคือแบบคอนเทนต์ทุกอย่างที่มันออกมามันไม่ได้มีกลิ่นอายของความเป็นคลาสสิกอ่ะมันกลายเป็นกลิ่นอายของความที่แบบว่ากูจะทำยังไงให้ได้ตังค์มึงเยอะที่สุดอ่ะ แล้วพอมันเป็นแบบนั้นอ่ะมันทำให้ผมแบบรู้สึกเศร้าเหมือนกันที่แบบว่าเกมหลายๆเกมมันก็หายไปนะครับ ผมอาจจะพูดแบบนั้นได้เพราะว่า ผมอาจจะเป็นคนที่เติมต่อเกมไม่ได้เยอะนะครับ แต่ แต่ผมเติมเยอะ เติมแบบหลากหลายหมื่นเลยนี่ก็คือเกม FIFA Online 3 นะครับ เนี่ย FIFA Online นะครับ เนี่ยเกม FIFA Online 3 นะครับเป็นเกมที่มีไพ่ตีบวกนู่นนี่นั่น เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ที่ผมเติมไปแบบเยอะๆเนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะแต่เป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคือเกม FIFA Online 3 เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างฝีมือค่อนข้างที่จะมีผลนะครับ มันไม่ได้เหมือน FIFA คือผมไม่รู้จะพูดไง FIFA Online 4 ที่เป็น FIFA Online ปัจจุบันน่ะ คือมันจะมีตัวโกงๆอ่ะ คือแบบนักเตะทีมชาติไทยก็ส่วนหนึ่งอ่ะมันจะมีตัวโกงๆพวกตัว legend อะไรเงี้ย แล้วแบบเนี่ยไอคอนเนี่ย ตัวที่แบบแม่งวิ่งแบบแค่วิ่งอ่ะแม่งก็ คือแบบแตะจากกลางสนามแบบแตะ3ทีถึงหน้าประตูอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย ทำไมมันเป็นแบบเนี้ยคือ FIFA Online 3อ่ะคือคุณสามารถที่จะ เอาตัวไก่ๆอ่ะมูลค่าทีมแบบ 200-300M อ่ะไปสู้กับคนที่มีนักเตะ legend เต็มทีมได้ถ้าคุณเก่งพอเว้ย คุณสามารถที่จะเอาโรนัลโด14 ที โรนัลโดนะครับโรนัลโด14 ทีนะครับ เนี่ยมันจะเป็น ไหนวะ มันไม่มีการ์ดบอกแล้วอะนะครับ แต่มันเป็นปี14 ทีเนี่ยแหละนะ โรนัลโด14 ทีเนี่ย คือผมเปิดบอลทะลุช่องอะคือแบบทะลุผ่านพวก legend หมดเลยแค่ใช้โรนัลโด14 ทีเว้ย แล้วมันแบบ คือมันเป็นแบบเนี้ย นึกออกปะ คือด้วยเกมที่มันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราสู้ได้ทุกคนนะ จนแบบ ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นเองด้วยคุณภาพของตัวทีมเองอะไรแบบเนี้ยมันทำให้แบบ มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นถามว่ามีผลไหมมีผลแต่ ฝีมือเราอ่ะมันชดเชยตรงนั้นได้ความสามารถของผู้เล่นเองมันชดเชยความต่างชั้นได้ นะครับ ความต่างชั้นของตัวผู้เล่นได้นะครับแต่ความต่างชั้นเรื่อง ทุนในการสร้างทีมอ่ะอันเนี้ยมันช่วยได้นะครับ ทีเนี้ย นะฮะ เกมทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับอย่างเช่น PES ที่ผมรักนักนักหนาแม่งก็กลายเป็นเกม full live service นะครับเกมฟรีที่แบบก็เติมเปิดแพ็กซี่อะไรแบบเนี้ยนะอยากเล่นกับบอทแม่งอะไรอะไรแม่งก็ไม่มีทีม สร้างทีมเองเล่นกับบอทโง่ๆก็ยังไม่ได้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็มาสู่ Season Pass เว้ยที่แบบไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนโหลดเกมไหนมาเล่นเจอ Season Pass ทุกเกม คือมันเป็นโมเดลที่แบบว่า มันสามารถที่จะดึงตังคุณได้มันสามารถทำให้คุณอยู่กับเกมนั้นได้นานๆด้วยนะครับ แต่พอผมเห็นแบบนี้เข้าบ่อยๆแล้วอ่ะมันทำให้ iconic บางอย่างของเกมสมัยก่อนมันหายไปเว้ย ถ้าถามว่าเกมสมัยนี้กับเกมสมัยก่อนเกมไหน อันไหนมันสนุกกว่าถ้ามองในภาพรวม ถ้ามองในภาพรวมเหรอ ผมรู้สึกว่าเกมสมัยก่อนนะดูดีกว่าด้าน gameplay ด้านคุณภาพอะไรแบบเนี้ย นะครับแต่ว่า ถ้าแบบเทียบเป็นเกมรายเกมเนี่ย แบบโอ้โห บอกเลยว่าเกมสมัยเนี้ยดูดีกว่าเยอะนะครับ เทียบแบบเกมต่อเกมอะไรแบบเนี้ยถ้านับแบบเกมออนไลน์หรือแบบนี้นะฮะ อย่างเกมที่ มันสมดุลมันอาจจะแบบเป็นเกมที่รักเราแบบอย่าง Blue Archive เงี้ย <laughs> เกม Blue Archive หรือไม่ก็ Genshin Impact เงี้ยนะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นเกมดีตามยุคสมัยของมัน นะครับแต่ ถ้าถามว่าผมปฏิเสธที่แบบจะเจอจะแบบไม่อยากไปเจอ อะไรแบบนี้อีกอ่ะคือผมว่าไม่นะคือผมยังคิดถึงเกมเคนแลนด์อยู่ถึงทุกวันนี้ นะครับ เนี่ยมันมีเมืองมานั่งคุยกันเป็นแชทหรืออะไรแบบเนี้ยคือผมอยากให้ทุกวันนี้มันเป็นอะไรแบบเนี้ยคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเก่ง มากเทพหรือแบบอะไรขนาดนั้นอ่ะยิ่งเป็นเกมเล็กๆ community แม่งยิ่งแข็งแรงนึกออกไหม พอแบบ ทุกวันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการอ่ะมันไม่สามารถที่จะหาได้จากเกมที่มันเป็นทุนนิยม ที่มันมาจากบริษัทที่ต้องการกำไรอ่ะ อะไรทุกวันนี้ที่มันแบบตอบโจทย์เราอ่ะคือแบบเราอยากได้อะไรแบบนี้อีก เกมอะไรแบบเนี้ยเกมคุณภาพทั้งนี้เกมเป็นเกมบนเว็บอ่ะมันเป็นเกมเคนแลนด์ภาพ 2D อะไรเงี้ย แต่มันคือเกมคุณภาพแล้วก็สนุกมาก ถ้าแบบทุกวันนี้ มันจะมีเกมอะไรแบบนี้ออกมาไหมก็มันก็คงยากแหละนะครับเพราะว่าเกมมันก็ธุรกิจเนาะเขาแบบอยากจะให้เราแบบเติมเยอะๆเพื่อให้บริษัทเขาอยู่รอดนะครับแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่ากลิ่นอายของอะไรพวกนี้แม่งหายไปหมดเลยนะครับ อย่างนี้ก็คือเรื่องที่ผมจะมาบ่นนะในเรื่อง Season Pass นะครับ เพราะว่า ผมเป็นผู้เล่นสายฟรีที่เติม Season Pass กับทุกเกมนะ เออใช่เพราะมันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้แบบ เราเสียเวลาแล้วหลงใหลกับมันไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีคือแบบเวลามันก็หายไปเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเป็นเกมทางเลือกแหละไม่ค่อยได้ไปเล่นมันเท่าไหร่ สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้เปสนะครับ Pro Evolution Soccer นะ ออกภาคใหม่ ที่ไม่ใช่ live service ขอร้องเลยนะครับ ไม่มีเกมบอลเล่นแล้ว 1,700 ชั่วโมงแล้วรู้ไหม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาฟังหนุ่มวัยกลางคนบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถ้าชอบก็ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันมันไม่รู้เหมือนกันว่าจะชอบไหมแต่ถ้าชอบก็กดหน่อยเหอะ ถือว่าแบบช่วยกันทำมาหากินนะครับ <laughs> ขำตัวเองเหมือนกันพูดเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ